สวัสดีครับ Horajarn Channel มหาจังพลังบวกร้อยล้านชัยชาญก้ามงคลโหราศาสตร์อินโดจีนคลิปนี้ภูมิใจเสนอเรื่องราวของชาวปีนักษัตรมะแมดูดวงช่วง 19 สิงหาคมถึง 17 กันยายน 66 ในแง่มุมของการงาน การเงิน ความรัก และเรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจมารับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ ในมุมเรื่องแรกนะครับที่จะมาพูดก็คือเรื่องของตัวตนนะครับตัวตนชาวแพะนั้นคุณมีทรัพย์สินต่างๆแบบเงียบๆคุณชอบทำอะไรแบบ เงียบๆนะครับไม่ค่อยที่จะเกริกนะไม่ค่อยที่จะบอกใครว่าสะสมเงิน ในระยะยาวไว้เท่าไหร่แล้วนะครับ แต่ทว่านะครับคุณมีเล่ห์เหลี่ยมในการสะสมทรัพย์สินเป็นอย่างดีคุณรู้ว่าจุดสมดุลมาอยู่ตรงไหนนะครับคุณจะทำอย่างไรกับมันนะครับ ในมุมจิตใจนะครับชาวมะแมชาวแพะนั้นมักจะขี้โมโหง่ายแต่ว่าไม่ยอมแพ้ ต่ออุปสรรค อะไรทั้งนั้นอะไรทั้งสิ้นนะครับไม่กลัวนะครับเป็นนักสู้ตัวจริงตัวยงคนหนึ่งเลยทีเดียวยอมหักไม่ยอมงอ ในเรื่องงานนะครับชาวมะแมชาวแพะนั้นถือว่าชิลๆไม่มีปัญหาอะไรให้น่ากังวลนะครับเพราะว่าคุณรู้วิธีแก้ปัญหารู้งานแบบทุกซอกทุกมุมอยู่แล้วทุกสิ่งทุกอย่างอยู่แล้วนะครับ เรียกว่าคุณรู้หมดแล้วเนี่ยแน่นอนว่างานพวกการเงินบัญชีต่างๆเนี่ยการเคลียร์เช็คการเคลียร์เงินเงินเบิกเกินบัญชีการเก็บเงินต่างๆเนี่ยทุกอย่างเนี่ยที่เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองเรื่องการคลังการธนาคารเนี่ยการประสานงานต่างๆเนี่ยล้วน เป็นสิ่งที่ชาวแพะ ทำได้ดีนะครับไม่มีผิดพลาดนะครับแต่อย่างไรไม่มีอะไรที่ให้น่าห่วงเลยสบายชิวๆนะครับสำหรับชาวมะแม ในมุมการเงินนะครับชาวมะแมนั้นความรู้สึกของคุณในเรื่องการเงินแม้ว่าคุณจะมีรายจ่ายที่จำเป็นที่ไม่สามารถลดทอนลงได้ก็จริงนะครับแต่คุณก็ยังพอใจนะครับที่คุณเสียค่าใช้จ่ายต่ำสุดแล้วในความคิดของคุณ แบบทำได้แบบ ไม่สะเทือนไม่เสี่ยงต่อไม่ขัดต่อวินัยทางการเงินของคุณแต่อย่างไรเลย ในมุมของเงินหมุนเวียนระยะสั้นๆเนี่ยคุณมีรายได้หลากหลายช่องทางด้วยกันนะครับรายได้จากการลงทุน รายได้จากหุ้นนะครับรายได้จากเงินปันผลนะครับรายได้จากเงินเดือนประจำรายได้จากเบี้ยประกัน หรือรายได้จากช่องทางอื่นๆนับไม่ถ้วน คุณวางแผนทางการเงินอย่างดีเยี่ยมแบบกลัวจนในอนาคตว่างั้นเถอะ คุณมองว่าการลงทุนของคุณเนี่ยมันจะทำให้ เงินหมุนในอนาคตของคุณเนี่ยมันทำให้คุณสบายนะครับและ ไร้ปัญหาในอนาคตอีกด้วยนะครับแม้ว่าในตอนนี้นะครับเงินสดของคุณเนี่ย ในมือเนี่ยจะมีรายจ่ายเยอะก็ตามทีนะครับแต่คุณก็มองว่าเป็นการลงทุนเพื่ออนาคตเพื่อซื้ออนาคตนั่นเอง ในมุมความรักนะครับมุมหัวใจของชาวมะแมนั้น พวกคุณนั้นโชคดีในเรื่องของการช่วยกันทำมาหากินนะครับสามีภรรยากันคนรักของคุณเนี่ยช่วยแบ่งเบาภาระหน้าที่การงานต่างๆทั้งเรื่องของงานบ้านงานนอกบ้านจัดสรรจัดแจงเวลาได้ดีทีเดียวนะครับจึงทำให้เรื่องของการแบ่งเวลาลาดเวลาหลวงเวลาส่วนตัวเวลาหาเงินเวลาพักผ่อนเนี่ยล้วนทำได้อย่างดีไม่ค่อยมีปัญหานะครับทำให้ความรักของพวกคุณเนี่ยมีความมั่นคงขึ้นอีกด้วย โชคลาภและโอกาสของชาวมะแมนั้นคือเรื่องอะไร คำตอบก็คือคุณโชคดีที่ลงทุนได้ตามเป้าหมายที่คุณวางไว้ในหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ และรวมถึงคนในคอนโทรลของคุณนะครับก็อยู่ในคันลองที่ดีไม่ออกนอกลู่นอกทางไม่แตกแถวนั่นเองนะครับความรักของพวกคุณก็แบ่งหน้าที่กันได้อย่างดีเยี่ยมอีกด้วยนะครับรุ่นหลังคุณก็อยู่ในร่องรอยอีกด้วยนะครับเรียกได้ว่า นั่นแหละครับขอเรียกว่าโชคลาภของคุณของชาวมะแมนั่นเอง แล้วคนในสังคมมองชาวมะแมว่าอย่างไร คำตอบก็คือว่าพวกเขาเหล่านั้นมักจะมอง ชาวแพะว่าทำอะไรแล้วแต่จะมีความจริงจังโดยตลอดนะครับแต่บางครั้งชอบระแวง และบางครั้งก็ดูมีลับลมคมใน แต่มีความดื้อรั้นสูงมากๆเวลาโกรธเมื่อไหร่เนี่ยจะน่ากลัวไม่ค่อยมีใครหยุดอยู่อีกด้วย มาดูบทสรุปนะครับของชาวปีนักษัตรมะแมกันบ้าง เปรียบเลยว่าแพะคนรวยเลี้ยงดูผู้เสือ มีปัญญาที่ดีเอาตัวรอดได้นะครับแม้ว่าตอนนี้จะไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมายแต่ก็อยู่เกณฑ์ปานกลางนะครับในเรื่องของไม่ว่าจะอาชีพรับราชการงานอาสาเจ้านายหรือค้าขายหรือทำสวนทำไร่ก็ตามทีนะครับมักจะอยู่เกณฑ์ปานกลางเอาตัวรอดได้อีกด้วย จบแล้วนะครับสำหรับชาวปีนักษัตรมะแมดูดวงช่วง 19 สิงหาคมถึง 17 กันยายน 66 หากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง Horajarn Channel ด้วยนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ